โอ้บอกตรงว่าเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ
น้องเหลือพี่ไม่เหลือ
เห็นไหมครับหอบนะครับหอบ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็พลิกนะครับ โดยใช้การโบกนะครับ เพื่อไม่ให้ลมมันแรงเกินไปนะครับ หรืออาจจะเป่าก็ได้เป่าคล้ายๆว่าเป่าเบาๆนะครับ
ไอ้น้องคนนี้สบายเลยที่บ้านไม่เสียค่าไฟเลย
ทำไมอ่ะ
ใช้อุปกรณ์พวกนี้หมดเลย
แค่นี้นะครับ เราก็สามารถก่อไฟได้แล้ว
ที่บ้านหุงข้าวใช้เตาถ่านเนี่ย
จริงป่ะ
จริง
ไฟแช็กละ5 บาทเอง
ในนี้ไม่ใช้ไม่ใช้
โอ้ยไหวเว้ย
ปรบมือหนะครับปรบมือหนะครับ
ขออนุญาตสักหนึ่งคนครับหนึ่งท่าน
ตุ้ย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 